Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Echocalypse นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ฉันก็จะมาบอกวิธีการกรอกโค้ดนะครับ แล้วโค้ดที่ฉันจะแจกต่อไปนี้เนี่ยได้ตัวละครระดับ SR ฟรีๆด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันกรอกโค้ดยังไงแล้วได้ตัวอะไรล่ะ เริ่มแรกนะครับให้เรากดมาที่รูปโปรไฟล์ที่อยู่ทางด้านบนซ้ายมือนะครับ แล้วก็ข้อมูลพื้นฐาน โค้ดแรกครับ ตอนนี้ก็จะมีแค่ 2 โค้ดเท่านั้นนะครับ โค้ดแรก ECHO ตอง7ครับ ของฉันมันแลกไปแล้วนะ มันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ โค้ดที่ 2 EARLEACCESS เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามารับของรางวัลเนี่ยทางจดหมายตรงนี้ได้เลยนะฮะ รู้สึกว่ามันจะแจกของขวัญให้กับตัวละครพวกนี้ด้วยนะ ประมาณเนี้ยครับ เมื่อได้มาแล้วเนี่ยนายก็อย่าลืมให้ของขวัญให้กับตัวละครด้วยกันละกันนะ มันก็จะช่วยเพิ่ม status ให้กับตัวละครทั้งหมดของเราด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ แล้วก็ตรงหอพักครับ ตกแต่งห้อง นายก็จะได้เฟอร์นิเจอร์พวกนี้มานะครับ แล้วแต่ว่านายจะได้อะไรนะ ของฉันเนี่ยพอกรอกไปแล้วอะฉันจะได้อย่างเงี้ย เนี่ยครับพรมสไตล์สำริดเนี่ยที่ฉันวางเนี่ยครับไม่รู้ว่าพวกนายได้เหมือนกับฉันหรือเปล่านะ และตัวละครที่เราจะได้มาฟรีๆนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองซิลในระดับ SR นะครับเป็นไงมั่งพวกนายขาวจั๊วะอวบอึมกันเลยทีเดียวแล้วถามว่ามันเก่งหรือเปล่าล่ะใช้งานได้ไหมเดี๋ยวเราไปดู skill ของนางคร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ skill ที่1นะครับโจมตีศัตรูแถวหน้าทั้ง3ตัวเลยนะครับ 53% เป็น damage กายภาพ skill ที่2โจมตีใส่ฝ่ายศัตรูแถวหน้านะครับทำ damage เป็นกายภาพ 149% และมีโอกาสอีก 30% นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยติดสภาวะแผดเผาต่อเนื่อง2รอบแผดเผาหมายความว่าทุกรอบเนี่ยศัตรูก็จะได้รับ damage จากการเผาไหม้ 40% ของค่าพลังโจมตีนะครับแล้วก็ damage นี้เนี่ยมองข้ามเกราะและต้านทานด้วยนะยิ่งพลังโจมตีเยอะ damage เผามันก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ skill ที่3ทำให้ตัวเองนะครับเข้าสู่สภาวะแดนดาบต่อเนื่อง2รอบแดนดาบหมายความว่าไม่ว่าเราจะโจมตีใดๆก็ตามนะครับก็จะทำ damage ให้กับฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะฮะ 15% นั่นเองส่วนตัวเนี่ยได้ลองใช้งานมาแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะโจมตีแถวหน้าค่อนข้างหนักแล้วแถมเผาไหม้ศัตรูได้อีกต่างหากนะครับก็แนะนำว่าลองปั้นแล้วไปใช้งานกันดูได้นะครับสำหรับวิธีการกรอกโค้ดนะครับก็จะมีเป็นประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมกรอกโค้ดกันด้วยนะพวกนายได้ตัวละครฟรีด้วยแล้วก็ได้ของอื่นๆอีกด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไป ละ